ว่าจะเอตัวเองโอ้โหมันล้ม เฟรเคยได้ยินคำว่าคารู ก็อย่าเต้นเด็อย่าเต้น
ขอเชิญพับกบพบกับช่องบ้าบิน Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกมมิวแดนกันนั่นเอง ทุกคน ไม่ได้เจอมิวแดนงานเป็นยังไงบ้างคิดถึงมิวแดนบ้างหรือเปล่า แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นรินร่างใหม่สุดสวย สวยมากสวยทิพย์ แล้วเราก็จะมาเล่นกับเพลงนี้ และหวังว่าคลิปนี้มันก็จะไม่โดนลิขสิทธิ์ว้ายว้ายว้ายรีบหลบหลบหลบเร็วมึง ลิขสิทธิ์ หลบ มึง อ้ายเพลงนี้แหละ แล้วเลื่อนผ่านมาทำไมตอนแรก นี้จะมาเล่นเพลงนี้แล้วหวังว่าเพลงนี้มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์เข้าใจไหมเข้าใจบอเข้าใจไหมเข้าใจเนาะ โย่ไปเล่นกันเลย ยำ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  อุ้ยเกมได้แล้ว เล่นยังไงอ่ะ อุ้ย อันที่จริงก็ไม่ต้องสตอหรอกเพราะว่าเคยเล่นมาแล้ว อุ้ยง่าย ง่ายเหมือนซ้อมมาก่อน โอ้โหมันง่ายมาก easy bro easy bro ง่ายมาก ง่ายเหมือนเคยเล่นมาก่อน อี ต่อย โอ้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 แหลกแหลกมึง มา3 เม็ด อย่า ฉันต้องใช้สมาธิ ฉันจะพูดมากไม่ได้ พูดมากมันทำให้ฉันไม่มีสมาธิ โอ้ โอ้มา4ลูกเลยเหรอมึง อู้มาแบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบไม่ทันตั้งตัวโอ้ my god โอ้ my god สัตว์เลยเฮ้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 ย โอ้โหมา3เม็ดเหรอมึง นี่ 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 นี่ไงล่ะมึง3เม็ด4เม็ด อู้หู perfect หมด อู้ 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 ย่าอุ้ยมา5เม็ดเลยเหรอมึง ไม่เป็นไรไม่หวั่น ไม่หวั่นไหว เริ่มไม่ง่ายแล้วกู พูดไว้ตอนแรกมันน่ามาก กุหลาบไปกิน เย้ ใครจะหวังได้ยินเสียงเพลงจากคลิปนี้อย่าหวัง มันไม่มีเสียงเพลงอยู่แล้วตั้งแต่แรก จะมีเสียงคนพูด พูดมากด้วย3เม็ด3หน่วย4เม็ด4หน่วย จบหรือยัง โอ้โหจบแล้ว อุ๊ยว้าย ผู้หญิงมันควรจะสวยไม่ใช่เหรอ นี่มันหล่อ จบสักทีจะได้ไปนอนต่อไปละบ๊ายบาย